สวัสดีค่ะ พบกับนัทอีกแล้วนะคะ ในช่องของณยดา Tarot Queen นะคะ ก็ห่างหายการทำคลิปไปนานเลยเนาะวันนี้นะคะนัทจะมาทำนายผู้ที่เกิดในวันอาทิตย์นะคะ มาดูว่าดวงของผู้ที่เกิดในวันอาทิตย์ในช่วงของเดือนมกราคมนี้นะคะ จะเป็นยังไงกันบ้างนะ ดูเพื่อเป็นแนวทางในการใช้ชีวิตนะคะ อย่างงมงายโปรดใช้วิจารณญาณ อะไรที่เป็นพลังบวกเก็บไปได้เลยนะคะ ส่วนอะไรที่เป็นพลังงานลบก็ทิ้งไว้ตรงนี้ได้นะคะ ดวงอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างเนาะ เพราะว่าคนที่เกิดวันอาทิตย์เนี่ยก็สามารถที่จะแตกแยกดาวจันทร์ไปนะคะ เป็นลัคนาเป็นราศีเกิดอื่นๆ ดวงก็จะไม่เหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นดูเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันว่าดวงของผู้ที่เกิดในวันอาทิตย์ในเดือนมกราคมจะเป็นอย่างไรบ้าง ราชินีดาบนะคะ หกดาบค่ะ หนึ่งไม้ค่ะ The Tower และ8เหรียญค่ะ นัดมองว่า คนวันอาทิตย์นะคะ จะเป็นคนที่ ตรงๆเนาะเป็นคนตรง เป็นคนตรง ในเรื่องของการงานเนี่ยมันก็ เป็นได้ทั้งผลดีแล้วก็ผลเสียนะคะ ถ้าคุณทำงานอะไรที่ ทำคนเดียวมันจะ work นะคะในช่วงของเดือนมกราคมนะแต่ถ้าเป็นงานที่ต้องทำหลายคนคุณอาจจะต้องเบาในเรื่องของการปะทะในเรื่องของอารมณ์ลงบ้างนะคะเพราะมันจะทำให้เกิดปัญหานะ การงานในช่วงของเดือนมกราคมมีเกณฑ์ที่จะมีช่องทางการหาเงินเพิ่มนะคะจะได้รับโอกาสใหม่ๆมีคนช่วยเหลือ ในเรื่องของหน้าที่การงานนะคะ อยากจะเริ่มต้นธุรกิจอะไรใหม่ๆก็ทำได้เลยนะคะ มาดูต่อในเรื่องของการเงินบ้าง8ถ้วย3ไม้ The Moon ค่ะ9ดาบ The Empress ค่ะ การเงินเหมือนจะหวังอะไรไม่ค่อยได้นะคะในช่วงที่ผ่านมานะ เป็น เหมือนว่ามีรายรับเข้ามาจริงแต่ว่าไม่มีเก็บไม่มีเหลือนะคะจะต้องจ่ายออกไปแต่ในช่วงของเดือนมกราคมเนี้ย มีเกณฑ์ที่ จะมีความก้าวหน้ามีการขยับขยายในเรื่องของการเงินมาแล้วนะ อาจจะ ได้ครึ่งเสียครึ่งอะไรประมาณนี้นะคะหรือว่าเขาเรียกว่ายังไงอะ ได้เสมอตัว ได้เสมอตัวก็มีนะคะก็จะมีความเครียดความกังวลนิดนึงในเรื่องของการใช้จ่ายนะคะแต่ว่าถ้าคุณสามารถที่จะ เขาเรียกอะไรวางแผนการใช้จ่ายนะคะรายรับและรายจ่ายให้มันลงตัวได้มีเกณฑ์ที่จะมีเก็บนะคะ มีเกณฑ์ที่จะมีเก็บเพราะว่าในเดือนนี้นัดบอกไปแล้วว่ามีสิทธิ์ที่จะมีพัฒนาการในด้านของการเงินนะคะมีการเจริญเติบโตมีการงอกเงยของการเงินขึ้นมานะคะแต่ว่าก็ต้องอยู่ที่ตัวคุณเองว่าจะสามารถที่จะ บริหารได้ดีแค่ไหนนะคะ ก็คือเข้ามาไม่ได้มากเข้าเรื่อยๆออกเรื่อยๆแต่ถ้าบริหารดีก็มีเก็บนะคะ มาดูในเรื่องของความรักกันบ้าง คนวันอาทิตย์ในเดือนมกราคมนะคะ ความรัก ราชาเหรียญ หนึ่งดาบ ห้าไม้ The Hierophant และสองดาบค่ะ ความรักในเดือนมกราคมคนวันอาทิตย์นะ นั้นมองว่า ในช่วงของเดือนนี้ นิ่งได้ก็นิ่งนะคะมันอาจจะเป็นผลสืบเนื่องมาจากการงานของเราด้วยพอเรามีปัญหาการงาน มีการเก็บกดอารมณ์มันเป็นไปได้ว่า คุณอาจจะเอามาใช้กับคนในครอบครัวคนในบ้านนะคะคู่รักอะไรแบบนี้ถ้าช่วงนี้ถ้านิ่งได้ให้พยายามนิ่งนะคะก็จะไม่เกิดการทะเลาะเบาะแว้งนะอาจจะมีความคิดที่ไม่ลงรอยกันมีการ เขาเรียกยังไงมีการถกเถียงกันบ้างนิดหน่อยเหตุผลใครเหตุผลมันแบบนี้นะคะ แต่ว่า ไม่ถึงกับร้ายนะไม่ถึงกับร้ายถ้า เราพยายามสงบสติอารมณ์ได้นะคะมันก็จะไม่เกิดปัญหาใหญ่นะคะ จะมีความสับสนว้าวุ่นใจสำหรับคนที่ยังไม่ได้มีคู่นะคะอาจจะมีคนเข้ามาแต่ทำให้เรารู้สึก คิดสับสนว่าเขาจะดีหรือไม่ดี จะยังอยู่ในสถานการณ์ของความนิ่งเหมือนกันนะคะ เหมือนนิ่งคิดยังไม่สามารถที่จะตัดสินใจได้เลือกได้ว่าจะคบไม่คบจะคุยไม่คุยนะคะ ยังมีความกลัวความกังวลอยู่นะคะสำหรับคนโสดก็จบแล้วนะคะสำหรับคำทำนายของคนที่เกิดวันอาทิตย์นะ ก็มีอะไรที่มันไม่ดีก็ ทิ้งไว้ตรงนี้นะคะเหตุการณ์มันอาจจะตรงบ้างหรือไม่ตรงบ้างเนาะ ก็สำหรับวันนี้ก็จบแล้วเอาแบบสั้นๆนะคะบ๊ายบายขอบคุณที่เข้ามารับฟังค่ะ